สวัสดีครับทุกคนครับมากันแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะฮะ CoffeeChaCafe' นะครับ อยู่กับบรรยากาศดีๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าพี่อ้อยจะทำออเดอร์อะไรนะครับ ให้เราได้ดูกันนะครับ จากออเดอร์ลูกค้านะฮะ มารอดูกันเลย อันนี้ต้องได้ชิมแบบแม่ค้าส้มตำด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่อ้อยกลัวรสชาติไม่นิ่งนะครับ เพราะว่าเมนูผลไม้นะมะนาว บางลูกเขาเปรี้ยวไม่เท่ากันนะ ต้องชิม นี่เป็นเมนูออเดอร์ที่ไว้ทำเสร็จรอลูกค้าไปแล้ว ชาเขียวแล้วก็โกโก้ครับ จริงๆเห็นออเดอร์หนึ่ง นานๆจะเจอทีพี่อ้อย
อันไหนคะ
ก็เลยอยากนำเสนอออเดอร์นี้ ชาเขียวมะนาวนะครับ
อืมจำได้ด้วย
<laughs> เพราะว่าเราเจอชาเขียวส้มไปแล้ว เราจะพามาดูพี่อ้อยทำชาเขียวมะนาวกัน ว่าจะแซ่บสะเดวแห้วขนาดไหนนะครับ
บ่เป็นตาแซ่บหรอกค่ะพี่น้อย
<laughs> คำพูดคำจา
คำเว้าคำจาบ่เป็นตาแซ่บอะ
น่าจะแก้วนี้แหละ ชาเขียวมะนาวดูสีละ ลองชิมอีกแล้วนะครับ ถ้าไม่มั่นใจนี้เราก็ชิมได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
พี่อ้อยบอกว่าต้องเอาให้ชัวร์ที่สุดนะครับ ชาเขียวมะนาว ชาเขียวมะนาวแล้วก็ชาเขียวส้มนี่ อร่อยนะครับ
สะเดวแห้วมากนะคะ
สแนลแฮล แซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์
โอ้ จุ่มด้วยมะนาวด้วย นี่ชาเขียวมะนาว อันนี้เป็น อะไรนี่พี่อ้อย
น้ำมะนาว
อ๋อน้ำมะนาว
สะเดวแห้วเหมือนเดิม
แสดงแห้งเหมือนกัน พี่ว่าอย่าลืมใส่เกลือให้ลูกค้านะ
ใส่ไปแล้วค่ะ
นี่
เมื่อกี้มี FC ใกล้ๆกันนี้นะคะ
อืม
พอดีว่ามาอบรมเกษตร ในโรงเรียนเรา
อ๋อ ครับอบรมเกษตร
ก็เลยแวะมาอุดหนุนขอบคุณมากนะคะ
อืม ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากมากเลย
ก่อนหน้าที่ผมจะ
ตื่นเต้นเด้
ก่อนที่ผมจะมาถ่ายเหรอพี่อ้อย
เออ ตื่นเต้นอีกแล้วพี่น้อง
FC ผู้น่ารัก
ค่ะ
เดินทางมาชิมถึงหน้าร้านพี่อ้อยเลยนะฮะขอบคุณนะครับขอบคุณแทนพี่อ้อยด้วยนะครับ
เขาอุดหนุนไอ้นี่อุดหนุ
<laughs>
นช้อนตวงนะคะวันนี้มีโอกาสเข้ามาก็เลยแวะมาชิม
อ๋อ ครับ
ขอบคุณค่ะตื่นเต้นนะดีใจ
ตื่นเต้นอีกแล้วพี่อ้อย ต้องเปิดเผื่อๆไว้เลยครับในอ่าง จะได้ล้างทันโหอะไรค่อยจริงๆเลยด้วย ผัดไข่บอกครับ
ผัดไส้หมูนี่แหละจะเอาไข่ไปใส่
อืม
นัวก็เก่าเด้
มันบ่นัวแม่ถ้าผัดข้าวหน้าเนี่ย
ใส่ไข่ถึงนัว
เออ
ใส่ไข่นัวขึ้นแล้วครับ
อะไรมันนัวขึ้นจังซี่ล่ะ
ผัดกะหล่ำ
ปกติพูดถึงของเรา ใส่ว่าคือไม่มีซีดเอ็นท่าตาแดงแก้มแดงแดง
โอ้ย
จะบอกหน่อย
เออฮะอะไรนะ โอ้ย
อืม
ว่าแตกว่าแตก ล็อกบดีละ
แตกไหม
ไปโรงเรียนได้โรงเรียนเก่งอีกบอก
เสียงวีพาคือกินอย่าง
เขาเบิร์ดค่ะ
อื้อหือ กระเด็นแรง แบบแห้งเลยครับ ทั้งโป๊ะเลย
แต่ละวันนี้มีแต่คอนเทนต์ในตากล้อง
<laughs>
ก่อนไปทำงานเก่งอีกบอก
หยุดทั้งคู่อะพี่ภาคเลยเนี่ย
เรียนมือเดียวเราต้องมานาน
มานาอยู่ใส่มานาอยู่ห้องแล้วเด้อ ต้องจับไว้ตลอดนะคะตัวนี้มันล็อกไม่ค่อยอยู่นะ ไอตัวเจ้า single shot
โอ้แต่แก้วนี่ก็ทนนะพี่
ใช่
ไม่แตกเลยสีคิ้วนี่
เมื่อกี้มันหล่นใส่แก้วเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
พอดีว่าเป็นหัวเดียวนะคะแล้วแรงดันไม่ถึง
นั่น ต้องงัดหนักๆเลย
แต่กับองค์หญิงเด็กน้อยอยู่ว่ะ
วางซาน
เลียวเบิ่งเขาเด้อเลย เขาก็ต้องคิดอหย่าง
ตื่นแต่เช้าแท้เด้
เล่นแต่เช้าก็ได้เงินแหม เต้นเป๊ะค่ะ ถ้าฉันเพลงดีเบิ่งเด็กน้อยดีชั่วโมงเต้นเพลงนั่นลิซ่าพอมันเหมือนมันซ้อมเต้นนั่นไปกีฬาสีหรืออิหยัง
อ๋อ
อืม
ไปยืนเบิ่งมันโอ๊ย ตบมือให้เขาเขาขอบคุณน้องพร้อมเลยเขาบ่อายเด้ ฉันมักมากที่เด็กน้อยบ่อายอะ มันสวยเลยอีหล่าเปล่าไปโรงเรียนเลยต่างของมา
ใส่ผู้ใดต่างกล้อง
คุณเด้
การ์ตูนบอ
อยู่ในบ้านหลังนั้นเลย เป็นเพิ่มของเต้นในบ้านหลังนั้น
ไม่แพนกล้องให้คนดูดูผู้ชายขายเกลือหน่อยโอเค
รอแล้ว
โอ้ยเบาหวานโพด
ขนาดลูกค้ายังลูกค้าพี่ออยยังใจสั่นนะคะ
<laughs> ลืม หันกล้องให้ดู
กินข้าวเช้าก็ขวดน้อยกินข้าวเที่ยงก็ขวดน้อย สวยมากคือฮ้อนแต่ลาบัดนี้
โกโก้ราดข้างแก้วด้วยซอสช็อกโกแลตนะครับ โกโก้ปั่น
อืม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 
ยังไงเนี่ยพี่อ้อย จะเลยป่ะ
มันจะลงครั้งเดียว มันจะเป๊ะลงครั้งเดียว
มันจะปรวด
แก้วนี้30 บาทเท่านั้นนะคะ
ครับ
30 บาทเก่ง
มาแล้วเมนูนมสด พี่อ้อยเทลงไปแล้ว
นมสดโอริโอปั่น
โอริโอ คณะหมอลำช่วงนี้เริ่มเปิดฤดูกาลแล้วนะพี่อ้อย
ใช่แล้ว
สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็วันที่25นะครับ <laughs> ใครเป็น FC อยากจะบอกว่าผมก็ดูอยู่นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เห็นน้องมาติดตาม
อ่าครับ มีไหมมีไป
นี่
ตามเพจพี่อ้อยไหม
เห็นอยู่นะคะขอบคุณ
อืม
ดีใจเด้อ
<laughs>
ดีใจมาก
ครับนางเอกหมอลำ ผมก็ไปทักทายแกอยู่นะพี่อ้อย <laughs> พูดคุย
เรานัวหัวมวนนะ
ว่านัวหัวมวน นมสดโอริโอปั่นนะครับ
สดโอริโอ
โอ้ มันจะหงายเงือบนั่นพี่อ้อย
ไม่ค่ะไม่หาย
แต่ถ้าเขาลงไปแล้วเขาก็ฐานแน่นเลยเนาะ
ใช่จ้ะ
ไม่โยก แรกๆนี่ผมละลุ้น มันโดดีดงอยู่ <laughs> มันจะเอียงตกเอา โอ้ยน่ากินจังเลย
โดดีดงยกไปยก
ชาเขียว
โอ้ยชาเขียวอยู่ใส่หู
โอ้ยไม่ใช่ชาเขียว <laughs> ชาเขียวมาสั่น
ต่ำปลาต่ำดงไปแล้ว
นมสด โอริโอปั่น ขนาดอยู่ต่อหน้าต่อตานั่นยังว่าชาเขียวอยู่
ต่อหน้าต่อตาเลยค่ะ
ลายเขาสวยนะแก้วนี้ แก้วนี้กี่บาทครับพี่อ้อย
35จ้า
35นะครับ
35 40 50 บาท
ขอบคุณครับ เดี๋ยวพี่อ้อยไปกดกาแฟสดสักครู่นะครับ อันนี้ลองทายกันเล่นๆดูว่าพี่อ้อยจะทำอะไรนะ ระหว่างนมสดแล้วก็โกโก้นะครับ สามารถทำออกได้2เมนูนะนี่ ถ้ามาโทนสีขาวๆแบบนี้ กาแฟสด หน้าหนาวๆแบบนี้กาแฟสดนะพี่อ้อยนี่ ขายได้ทั้งวันเลยเนาะ ใครเปิดหมอลำค้างไว้เนาะ
ใครฟังมา
<laughs> มีหมอลำด้วยนะครับ ด้านนู้นเพลงสตริงนะครับ ด้านร้านพี่อ้อยนี่หมอลำอย่างเดียวเลย
ลาเต้เย็นนะคะ
อ๋อ ลาเต้เย็น
อืมสาธุดูแท้เนาะ
<laughs> กลิ่นหอม กลิ่นหอมดีดี ลาเต้เย็น
ลาเต้เย็น
ลาเต้นี้จะไม่มีฟองนม ด้านบนนะครับ เท่าที่ผมสังเกตนะ <laughs> ถ้าเป็นคาปูนี้จะมีฟองนม เป็นท็อปปิ้งด้านบน ความนุ่มความละมุนนะ เป็นลาเต้ กับฝายกซด เมนูขายดีประจำวัน โกโก้
โกโก้ค่ะ
โกโก้ปั่นนะฮะ รอบเช้าๆมาซื้อโอวัลตินร้อนพี่อ้อยทานนี้ โกโก้ปั่นนี้ เห็นเด็กๆชอบทานกันเลยนะครับ
ตกแต่งแก้วนิดนึง
ให้ดูเป็นงานศิลปะนะ <laughs> นี่ครับแก้ว CoffeeChaCafe' นะครับ เป็นโลโก้จากทางร้านพี่อ้อยเลยนะ
ใช่ค่ะ
นี่เลยสามารถติดตามทางเพจ Facebook พี่อ้อยได้นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะ CoffeeChaCafe เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ร้านพี่อ้อยไม่มีสาขานะครับ อยู่ที่นี่ที่เดียวเลยนะ หอมแดงกระเทียมกับมาด้วยครับ
มาแล้วมาแล้ว
<laughs> หอดย่ามขายหอมแดงกระเทียมมาด้วยพี่อ้อย
อ่า
ช่วงหนึ่งหายไปสังเกตไหม เป็นช่วงเพาะปลูกไง
ช่วงมีฝนไหมคะ อ๋อ
ช่วงนี้ช่วงเขาออก
เสร็จแล้วรอลูกค้ามารับนะคะ
ครับ พี่อ้อยจะไปแช่ไว้นะ หาช่องแล้วนี่พี่อ้อย ขยับหาช่องให้เห็นนะ Espersso
หิวข้าว
หิวข้าวไปกินอะไรพี่อ้อยคิดว่า
อยากกินส้มตำ
พี่อ้อยจะไม่ได้สั่งไอ้นั้นอีกหรอครับฟู้ดแพนด้าไหมครับ
น่าจะ ไม่ได้เปิดร้านออกไปไหนไม่ได้ แล้วเราก็จะต้มมาม่า
ต้มมาม่าครับสะดวกสุดนะครับพี่อ้อย มีครั้งหนึ่งพี่อ้อยต้มมาม่าอย่างดีเลยกำลังทาน ลูกค้ามาออเดอร์ใหญ่ กลับคืนไปเป็นยังไง มาม่าเอือดหมด
เป็นกล้วย
<laughs> เปลี่ยนจากเส้นเล็กเป็นเส้นใหญ่
เปลี่ยนจากเส้นมาม่าเป็นเส้นอุด้ง
<laughs> เส้นอูด้ง พูดซะคือ <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราลากันไปกับออเดอร์นี้เลยนะครับ อันนี้ออเดอร์อะไรพี่อ้อย
Espersso ปั่นค่ะ
Espersso ปั่นนะครับ ขอบคุณนะครับทุกการติดตามนะครับ ร้านพี่อ้อย CoffeeChaCafe' แล้วก็ช่อง It's GOLF นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่รู้ว่าพี่อ้อยจะสวัสดี ต้องแพนกล้อง กว้างหน่อย Espersso ปั่น กลิ่นหอมมากเลยนะครับ กาแฟสด
Espersso ปั่นจ้า
Espersso ได้แล้วครับ
40 บาท